สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมโก้นะครับ วันนี้จะมา รีวิว
君強いんだろ。
ด้วง SSR นะครับ
わかるよ。俺
SR บวก ในเบต้า UR จะเล่นได้ไหมตอนนี้ ของก็ประมาณนี้นะครับอาวุธ2ดาว 2ดาวหมด อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ HP หมดเลยนะครับ เพราะเอาไว้ถึกๆเลย การ์ดบัฟก็ประมาณนี้นะครับ นี่มาดูทางด้านนี้ เลเวลก็ 96 นะครับ สเกลก็อยู่ที่ 12 ผมขอพับอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง มาดูบทขีดนะครับ ก็ 3 ดาวม่วง 2 ดาวเหลืองนะครับ ตื่นก็ประมาณนี้นะครับ ขาดเศษกับ นี่ครับก็จะกลายเป็นสีดาวม่วงแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทักษะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่การ์ดบัฟเป็นทางด้านของอะไรวะ แข็งครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ เรามาดูใน ลานประลองกันเลยนะครับ ผมเอาตัวลง นี่ด้วงนะผมจะแทนหลินหลินนะครับ ไว้ตรงกลาง เอา มาเรามาจัดทีม ว่าประมาณนี้ ไป 16 ล้านนะครับ ผมน่าจะไม่ไหว มีกระบองเหล็กกับซุยริว ดูเลย มานะครับ โซนิกผมได้เปิดก่อนแล้วไล่โจมตีมาทางด้านของอะตอมิกของผมแน่นอน สกิลพาสซีฟนี่ไง วิชาดาบแสงดาวไปทีหนึ่งโป้งโป้งโป้งไปไอ้10 ล้าน แล้วโซนิกของผมไปทางด้านของซุยริวโป้ง1 ล้าน แล้วโซนิกอัตสึมากิไล่โจมตีโป้ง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 1,300,000แล้วซุยริวไล่โจมตี900,000แล้ว วิชาดาบแสงเงาโป้ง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 5 ล้าน โคตรแรงดับไปหลายตัวเลย แต่กระบองเหล็กเขาได้ฟาดมาปุ้มโป้งดาวตกมาอาวุธ3ดาว เพราะไอ้มันเบา แล้วซุยริวผมได้ไล่ได้อันติไปโป้ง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 14 ล้านโป้ง20 ล้าน เหลือ2ตัวแล้วอะตอมิกวิชาดาบแสงดาวไปโป้ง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 7 ล้าน ทางด้านเขาเหลือซุยริวกับกระบองเหล็ก แล้วซุยริวเขาได้อันตีมาผมว่าผมตายแน่ผมไม่รอดโอ้โหโอ้20 ล้าน โอ้ โอ้ย100 ล้าน แล้วกระบองเหล็กเขาได้ฟาดกระหน่ำมาโป้งดาวตกโป้ง61 ล้านเวอร์จัด แล้วด้วงผมได้ไล่เตะได้ต่อยธรรมดาไป แล้ววิชาดาบแสงดาวของทางด้านโซนิกโอ้ คริติคอล6 ล้าน ซุยริวได้อันติมา โอ้โอ้โอ้ ดีไหมเพื่อน ตายหนึ่งเฮ้ยซุยริวเขาตายแล้วเหลือกระบองเหล็ก แล้วอุ้ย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 ชนะท่านผู้ชมผมชนะ เวอร์จัดเวอร์จัด เราไปดู คนต่อไปเลยนะครับ นี่เราจะมาสู้ทางด้าน14 ล้านคนนี้เลยซุยริวเขาตัวออกใช่ใช่เขาตัวออกนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองสู้ดูว่าจะไหวหรือเปล่า มาแล้ว อะตอมิกผมได้เปิดไล่โจมตีไปก่อนหนึ่งที เขาก็มีอะตอมิกเข้ามา วิชาดาบแสงดาวไปโป้งโป้งลูกรักผมเลยคนนี้15 ล้านเว้ยจัดแล้วตอนเขาได้วิชาดาบแสงดาวมาโป้ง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 3 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วโซนิกผมได้ฝังสิงเข้าไป ที่อะไรนะ บูเฟลไฟ ตายฮีโร่อมตะ แล้วโซนิกผมได้ไล่อันตีมาลูกบ้าข้างโต้ม1 ล้านหรือเปล่าแล้วซุยริวได้ไล่อันตีมา950,000แล้ววิชาดาบแสงดาวไปแล้วโป้ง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 11 ล้านหรือเปล่า วิชาดาบความแสงดาวเขาได้กลับมาโป้ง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 2 ล้าน ซุยริวเขาต่อยมา5 ล้านเว้ย บูเฟลไฟได้ มา แล้วตายเลยตัวผมตายทำไม เอ้ยเอ้ยบูเฟลไฟทำตัวผมตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ซุยริวเขาได้อันตีมาโอ้ โอ้3 ดาวเรียบร้อยดวงแพ้เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยแพ้ซุยริวอย่างแรง แรงเวอร์ มาละมาถึงคนสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือคนนี้เลย ลองดูที่18 ล้าน ซุยริวเขาน่าจะแรงเหมือนเดิมนะครับคนนี้ มาแล้ว ตอนนี้ผมได้ไล่อันตีไป ยิงพลังดาบแสงดาว โป้ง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 20 ล้าน แล้วโซนิกผมได้ฝังสิงเอาไปที่ไอ้โซนิกเขา ฟังสิงเอาซุยริว หมาเฝ้าบ้านได้บล็อกสิงไหม ไม่ได้บล็อกไอ้บล็อกไป2 ลูกไป แล้วโบลอยปืนใหญ่ ถล่มดาวมา โอ้25 ล้าน แล้วคิงเอนจินมา เพื่อบัฟให้กับทีม แล้วโซนิกผมเอ้ยอาซึมากิไล่โจมตีไป เขา ซุยริวไล่โจมตี แล้วตอมิกบูชาดาบแสงดาวโป้ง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 41 ล้าน แล้วหมาป้าบ้านได้บล็อกลูกไฟผมไป คิงเอนจินมาบัฟเลือดให้ตัวเอง เออ แต่ซุยริวเขาต่อยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวผมน่าจะไม่ไหว เงาทางด้านเราเป็นที่ซุยริว1 ล้านต่อเวท แล้วซุยริวเขาได้หมัดมังกรมาโป๊ก 60 ล้านเวอร์จัด40 ล้าน100 ล้านใครจะไปสู้ไหว โอ้โห แล้วลูกเตะของ อะไรนะเดวิน ผมว่าผมแพ้ ข้ามเลยแล้วกัน มาเรามาสรุปกันเลยนะครับ ด้วง SSR บวกเนี่ยเล่นได้ไหมผมว่าเล่นไม่ได้
強いんだろ。
เพราะว่ามีแต่พวกซุยริวกระบองลงกระบองหลินมันแรงเกินไปนะครับ
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
ด้วงผมรับไม่ไหวเลยนะครับ เขาก็จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่องคุณแฟมด้วยนะครับ